จอมขวัญ จอมขวัญ ตัวนี้ชื่อจอมขวัญนะ เป็นซาโลเล่ ตัวเมียมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้จอมขวัญผอม บำรุงยังไงก็ไม่ขึ้น แต่ว่าก็สงสาร ยังให้จอมขวัญอยู่ด้วยเนาะ เพราะจอมขวัญเป็นวัวดี สวัสดีลูกสาว ฮะ ไป ไปกินหญ้าทางนู้นมาลูกมา พี่จะเปิดทางเข้าให้มาเร็ว ไป จอมขวัญไปกับพี่มา มาเร็ว ตรงนี้มันมีแต่ไมยราบลูกกินไม่ได้หรอกมันคม ไปเร็ว ไป จอมขวัญมา เขาเลี้ยงหลานดีนะ ลูกใครออกมาสามคอกแล้วก็ยังเลี้ยงดีอยู่ ก็เลยสงสารเขาล้มบ่อยนะเนี่ย ขัดขนให้ก็แล้วอะไรก็แล้ว ซื้อของ ซี พี มาให้กิน ก็ไม่อ้วนขึ้น กินน้อยน้อย แต่ใจดี ไปลูกไป มาเร็ว จอมขวัญไป พี่จะพาไปกินหญ้า ไปกินลูซี่กันไปลูก ไป มาเร็วมา จอมขวัญมาเดินตามมาเร็ว มาลูกมา จอมขวัญ มาเร็ว มาลูกมา จอมขวัญไปเร็ว ไปด้วยกันเร็ว ไปกินลูซี่มา พี่จะเปิดประตูเข้าให้มา ยกลวดให้มาเร็วไปเร็วไป จอมขวัญมา มาเร็วลูกเร็ว ไม่ได้เรียกสีนิน อย่ายุ่ง อย่ายุ่งเราอย่ายุ่ง จอมขวัญไป มาเร็วลูก มาเร็ว ไป ไปด้วยกันหน่อยนะ ไปลูกไป หนูจะยืนอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะลูกนะ ไป ไปเร็ว คุณนาย ไม่ได้เรียกสีนินไม่ต้องเลย ชอบคุย กินหญ้านั่นแหละ กินตรงนู้นแหละ ไป จอมขวัญไปลูกไป ไปเร็วไป ไปด้วยกันไปลูกไป มาเร็วไป อะไรกัดขา